นะครับ ช่วงนี้มี เอฟ ซี มีลูกค้าถามกันเยอะเลยนะครับ เป็นฤดูทำนาแล้วนะครับ ถามหาก็โรตารี่นี่แหละ <laughs> อ่ะเข้าใจนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับสำหรับ เอฟ ซี ถามหากันอยู่นะครับอ่ะโรตารี่มือสองเรามีอยู่ประมาณ สิบ กว่าตัวนะครับอ่ะมีหลายรุ่นหลายสภาพนะครับอ่ะใครมองหาอยู่นะครับ มีทั้งถูกสุดนะครับ แล้วราคาปานกลางนะครับ ของใหม่แล้วก็มีนะครับ เป็นยี่ห้อสยามอิมพลีเมนต์แล้วก็นาซานะครับอ่ะเอาโลมือสองก่อน เอฟ ซี ถามเยอะนะครับ หนึ่งหกศูนย์ นะครับอ่ะเป็นของโชคชัยนะครับ โชคชัย สองตัวนะครับ ขาย สองหมื่นแปดพัน นะครับ มีส่วนลดให้ สองพัน นะครับ เหลือ สองหมื่น อ่า เหลือ สองหมื่นหกพัน นะครับอ่ะใครมองหาอยู่นะครับ มี สองตัว สองหมื่นแปดพัน นะครับ ลดให้นะครับอ่าฝาไม่เคยรื้อนะครับอ่าสภาพรวมๆมีสีซีดนะครับอ่าฟันเหลือปานกลางนะครับ แต่ยังไม่ผุนะอ่าคิดได้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับอ่ะอ่าคำ <laughs> พาดูตัวเล็กก่อนนะครับ <laughs> อ่ะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า นะครับ มีอยู่ ห้า ตัว อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า มีอยู่ ห้า ตัวนะครับ สภาพก็คละกันนะครับอ่าปานกลางถึงดีอ่าปานกลางก็อย่างตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ไม่ค่อยครบนะครับอ่าเนื้อตัวไม่ผุนะครับ แต่ฝาหลังไม่ค่อยสวยอ่าฟันก็เหลือปานกลางนะครับ <laughs> ขาดมั่งแหว่งมั่งนะครับ ลูกค้าเอาไปเก็บงานเอา สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่ได้โรตารี่ช้างเลยนะ หนึ่งหกห้า นะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเอาดีๆที่ใช้ได้เลยนะครับ ก็ข้ามมาตัวนี้นะครับอ่ะสภาพดีนะครับอ่าไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อ ไม่ผุนะครับอ่าสภาพนี้จะมีอยู่ สี่ ตัวนะครับ สภาพนี้มี สี่ ตัว สามหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้คือ สามหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็อีก สาม ตัวอ่าเดี๋ยวพาเดินดูนะครับอ่าเวลาจะซื้อโรตารี่ก็ <laughs> ชอบโทรถามกันว่ามีสภาพไหนนะครับอ่ะนี่นะครับอีก สองสาม ตัวครับเป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า เหมือนกัน ฝาไม่เคยเปิดเหมือนกันทุกตัวนะครับอ่าฝาห้องโซ่อย่างนี้นะ เป็นฝาห้องโซ่เดิมไม่เคยเปิดนะครับ ไม่เคยรื้ออ่าขายตามสภาพนะครับอ่าไม่ได้รับประกันนะ ขายตามสภาพตัวนี้ฟันสวยนะครับ ตัวนี้ฟันสวยอย่างนี้เลยนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ฟันสวยตัวสวยอ่ามีสกีให้นะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทอ่าตัวนี้ สามหมื่น อ่า หกพัน บาท ตัวนี้ก็ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับอ่าสภาพก็ประมาณนี้นะครับ ของใหม่มีนะครับอ่ามีทั้งยี่ห้อนาซาแล้วก็สยามอิมพลีเมนต์นะครับอ่ะมาต่อโลมือสองเราก่อนอ่ามีคนถามหา สอง เมตรด้วย สอง เมตรมีอยู่สองตัวอ่าตัวนี้นะครับก็มีรอยรื้อรอยซ่อมแล้วนะครับ ห้องโซ่มีรอยเปิดแล้วอ่าครับสภาพไม่ปานกลางอ่ะจะบอกว่าไม่ค่อยสวยเดี๋ยวไม่ได้ขายปานกลางนะครับอ่าสองหมื่น สองหมื่นเท่าไหร่ดี <laughs> สองหมื่นหกพัน บาท เอาไปเก็บงานเอานะครับ สองหมื่นหกพัน บาท แต่ถ้าลูกค้าบอกเอาสวยเลยคือตัวนี้ขนาด สอง เมตร ยี่ห้อยันมานะครับ สามหมื่นแปดพัน บาท อ่า ไม่ได้เก็บงานสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มขยับก่อน อ่า แล้วก็มีตัวนี้เลยนะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับยี่ห้อโชคชัย อ่า ตัวนี้ก็อยู่ที่อ่าสองหมื่นแปดพันบาทนะครับอ่ะตราช้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์นะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ เอาไปเก็บงานเอานะ อ่า ฝาห้องส่งห้องโซ่ อ่า ยังหมุนติดปกตินะครับ แต่อุปกรณ์ไม่ครบนะครับ ฟันว่าจะเปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยน ขายตามสภาพเลย อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ขายตามสภาพเลยนะสำหรับคนรับได้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง นะครับ เอาไปเก็บงานเอานะครับ จะไปเปลี่ยนฝาท้าย จะอ่าเอาไปเปลี่ยนใบนะครับ ก็ก็เอาไปเก็บงานเอานะครับ ใบไม่มีนะ แต่โครงสร้างไม่ผุปกตินะครับ อ่า แค่ อ่า ของไม่ครบ <laughs> อ่า เหลือเท่าไหร่นะเมื่อกี้ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ อ่า เดี๋ยวจำราคาผิด แจ้ง เอฟ ซี ไว้เท่าไหนก็จะเท่านั้นนะครับ อ่ะของใหม่นะครับ มียี่ห้อสยามอิควิปเมนต์นะครับ มีหนึ่งหกห้า มีหนึ่งแปดห้าอ่า มีนาซาหนึ่งหกห้าหนึ่งแปดห้านะครับ ราคาพิเศษนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ราคา อ่า พิเศษเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สี่หมื่นต้นๆกับห้าหมื่นต้นๆนะครับ อ่า ใครสนใจ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดศูนย์หก สี่สี่สามศูนย์ นะครับ อ่ะ โทรมานะครับ อยากได้ของใหม่ อยากได้ของมือสองนะครับ อ่ะ ขนาดสองเมตรยี่สิบ เราจะมีเฉพาะของใหม่นะครับ ยี่ห้อนาซานะ อ่า ใครสนใจก็โทรมานะครับ อ่า วันนี้ก็รีวิวโรตารี่ให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าได้ดูกัน มีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจตัวไหนให้โทรสอบถามหรือเข้ามาดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับ